อยู่ตัวล่ะ ได้กระคุหน่อยนึงอยู่พี่น้อง 16 มีนาคม 2567 ครับ วันนี้เรามาดูยางห้างนะครับ สอยขึ้นข้างเทิงแล้วเนาะ ยางห้าง 4 มีดนะครับ หน้าแล้งนะครับ ถ้วย 2,000 ซีซีนะครับ ถ้วยใหญ่ครับ อันนี้ยาง 4 มีดนะครับ หนึ่งนะครับ มาจะพามาเบิ่งนี่ละ ต้นอยู่แถวๆ เลาะเถียงนี่ละ <laughs> ก็พอได้ของเขาอยู่ตัวละครับ พี่น้อง พอได้อยู่นี่ นี่ พอได้อยู่นี่ พอได้อยู่ครับ ห้วย แม่นบ่นี่ต้นน้อยๆ นี่ อยู่ต้นอื่นบ่นี่ เอามาจากต้นอื่นบ่นี่ ผู้ถังอันนี้มันบ่แม่นเด้ มันอันใหญ่พุ้นเด้นี่ <laughs> ครับ เบิ่งต่อ ยาง 4 มีดหน้าแล้งเนาะ กกได้หลาย กกได้หน่อยนี่นะครับ ยางนี่มุ่นหมดแล้วครับ ยางสอยบ่แล้ว กกนี่เด้สัน ยางห่างๆ ก็ <laughs> โอ้ย มันไผเห็นเขาเจ้าก็จะหัวเราะเนาะ ยางอาจารย์กัณหา มุ่นขนาด <laughs> ครับ เอา พอได้แก้ของเขาอยู่ตัวละ ยาง 4 มีดเนาะ ถ้วยใหญ่เด้อครับ ถ้วย 2,000 ซีซีนะ มาครับ มาทางนี้ต่อ ยาง 4 มีดเนาะ กรีดมื้อหนึ่งพัก 3 มื้อครับ กรีดมื้อพัก 2 มื้อ 3 มื้อไปนะ ยามแล้งฝนตกมื้อก่อนนี่ เอา บัดนี้เฮามาเบิ่งทางนี้ดู 4 มีดเป็นจั่งใด ได้กระคุหน่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้กระคุอยู่ 4 มีดก็ได้ หน้าแล้งก็ได้ อ้าว ไข่แด่ ไข่แด่ 4 มีดกรีดมื้อเว้น 2 มื้อเว้น 3 มื้อไปนะครับ นะ ได้กระคุอยู่ อันนี้ก็ได้ โอ้ย วางได้พอไคอยู่เด้อเนาะ ไคกว่าบ่ได้กรีด ไคกว่าบ่มีนะครับ นี่ 4 มีดครับ หน้าแล้งละ มื้อนี้วันที่ 16 แล้วนี่ 16 มีนาคมแล้วครับ มื้อนี้ เบิ่งดู อันว่าบ่ได้มันก็พอได้แก้อยู่เด้ล่ะ พอได้แก้อยู่นะครับ 4 มีด โอ้ กกออกหลาย กกออกหน่อยนี่แหละครับ ที่เห็นนี่แหละ เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังเว้าหลายดอก เบิ่งเอาซะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอานะ ดูเอานะครับ ดูเอาครับ 4 มีดครับ
Yes!
4 มีดเราบ่ค่อยได้กรีดดอก มันแล้งเนาะ คือว่าหั่นละ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าไคหลายเติบ เนาะ ไคหลายเติบ ไคหลายเติบ ไคก็บ่มียาง นี่เห็นบ่นี่ นั่น อ้าว นั่น เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ นี่ล่ะผู้ใดว่ายางบ่ออกยามนี้ บ่แม่นดอก ก็ออก พอได้อยู่ซุยามมันหั่นล่ะ นั่น ถ้ายางมันสมบูรณ์ ถ้ายางมันมีแนวไปแปลงเป็นน้ำยาง มันก็พอได้อยู่ซุยามมันล่ะครับ อย่ามาหาตั๋วไหลว่ายางเดือนมีนาคมบ่ออก บ่ออกจั่งใด เบิ่งแหน่ หั่นยางข่อยมันก็คือพอได้อยู่ซั่น นั่น สี่มีดก็ได้ นั่น ก็พอได้แก้มันอยู่หั่นล่ะ นั่นดิเสีย สี่มีด นั่น เอาปานใดเนาะ